นะเมื่อวานนี้คุณถาวรเสนเนียมเนี่ยได้มีการเปิดเผยคือปัญหาที่พี่น้องประชาชนเผชิญอยู่เนี่ยยากลำบากอยู่แล้ว คุณถาวรได้เปิดเผยนะเมื่อวานนี้เดินทางไปรับฟังปัญหาพี่น้องเกษตรกร ปักหลักค้างอยู่ที่กระทรวงการคลังคือเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ ที่เดินทางไปรับฟังนะ แล้วหลังจากนั้น ได้มีการรับเอาเรื่องของเกษตรกรเนี่ยนะไปติดตามงานที่ครม.เนี่ยมีมติในการปรับโครงสร้างหนี้ให้เกษตรกร เมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคมธกสเข้าดำเนินการเจรจากับกลุ่มเกษตรกรฮะนะ นี่เข้าไปเจรจาแล้วได้ข้อยุติเป็นที่พอใจแล้วตอนนี้ แยกย้ายกลับภูมิลำเนาแล้วฮะ พี่น้องเกษตรกรได้รับการแก้ปัญหาแล้วตามมติของครม.แต่พอมีมติครม.เนี่ยมันคาราคาซังอยู่นะแล้วคุณถาวรเสนเนียมเนี่ยรับเอาเรื่องเพราะตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ได้มีการมีมติครม.แต่ไม่สามารถทำได้จริง
ค่ะ
จนมีการไปเจรจาพูดคุยแล้วทำหนังสือกราบเรียนนายกนะ การแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร นะที่หนังสือของพรรคไทยภักดีเนี่ยหลังจากที่ไปเจอเกษตรกรแล้วทำหนังสือเรียนท่านนายกไป นะแล้วหนังสือนี้ลงท้ายนะโดยประธานพรรคไทยภักดีนายถาวรเสนเนียมนะนี่ แล้วจนกระทั่งเมื่อวานนี้สิบเอ็ดมกรานะ เมื่อวันซืน ธกสเข้าเจรจาแล้วประสบความสำเร็จนะคุณถาวรบอกว่าขอแสดงความยินดีกับกลุ่มพี่น้องเครือข่ายหนี้สินชาวนาแห่งประเทศไทย ความล่าช้า ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทำให้ชาวนาหลายคนถูกยึดบ้านยึดที่ไร้ที่อยู่อาศัยไร้ที่ทำมาหากิน ได้ติดตามทวงถามทำหนังสือกราบเรียนท่านนายก ให้ธกสเร่งปฏิบัติตามมติครม.อย่างเร่งด่วน และเมื่อสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาธกสเข้าเจรจา จนได้ข้อยุติเป็นที่พอใจแยกกันกลับภูมิลำเนา ทำงานทำนาเลี้ยงครอบครัวต่อไปเป็นความสำเร็จของประชาชนที่ร่วมกันสู้ ตัวแทนเครือข่ายชาวนาคุณมนูสินพร นะได้แสดงความขอบคุณมาด้วย
ค่ะ
นะอันนี้คือการแก้ปัญหา ของพี่น้องเกษตรกรซึ่งมันสะท้อนว่าทุกฝ่ายนี่ต้องช่วยกัน ทั้งรัฐบาลทั้งกลไกของรัฐ พี่น้องเกษตรกรนะก็ต้อง อาจจะไม่ได้ทั้งหมดที่ตัวเองต้องการ
ค่ะ
นะแม้กระทั่งนักการเมืองที่ไม่ได้มีอำนาจถ้าช่วยอะไรได้ก็ต้องเข้าไปช่วยกันแบบนี้นะ นี่คือบทบาทของการเมืองที่ต้องแก้ปัญหาประชาชน นะทีนี้เรื่องถึงเด็กๆเนี่ยมีเด็กมีเรื่องราวของเด็กคนนี้เนี่ยมาฝากนะ
ค่ะ
คือความสำเร็จ ที่อยากจะเป็นอะไรอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆก็สำเร็จเลย มันต้องมีการฝึกฝนฝึกซ้อมนะ มีนักกอล์ฟเยาวชนอยู่คนหนึ่งนะ เคยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์นะ คว้าแชมป์สิงห์จูเนียร์เวิลด์ สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้ว
ค่ะ
นะแต่นี่คือการฝึกซ้อมของเขาฮะ
อืม
นะอันนี้อยากที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยปลูกฝังกับน้องๆหนูๆด้วย
ค่ะ
ชื่อเด็กชายพระนาย นะ เด็กชายพระนายเนี่ย เป็นเด็กสงขลานะ เป็นเด็กจากนครศรีธรรมราชนะขออภัย
ค่ะ
เด็กจากนครศรีธรรมราชพระนายเหรียญไกรอายุสิบสองปี นี่คือวันที่เขาซ้อม
ค่ะ
เลิกเรียนบ่ายสามโมงสิบนาทีเป็นเด็กนักเรียนของบูมเบอรี่บูมเบอรี่นะ
อืม
ถึงสนามกอล์ฟห้าสิบ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที ซ้อมจนถึงทุ่มสี่สิบนาที ทุกวัน
สี่ ชั่วโมง
ทำอย่างนี้ทุกวันนะ นี่ทำอย่างนี้ทุกวัน ยังเรียนอยู่นะเป็นเด็กนักเรียนของบูมเบอรี่ซ้อมสนามกอล์ฟคอหง
ค่ะ
นะ บ่ายสามสิบนาทีเลิกเรียน ถึงสนามกอล์ฟทันทีบ่ายสามสี่สิบซ้อมถึงทุ่มสี่สิบ
ค่ะ
เพื่อจะแข่งกับนักกอล์ฟระดับประเทศแต่ที่ผ่านมาเขาสำเร็จยังไงบ้างนะ แข่งขันล่าสุดที่คว้าแชมป์ถ้วยโอเวอร์ออลสามวันนะเยาวชนโลกสิงห์จูเนียร์เวิลด์สองพันยี่สิบสองที่หัวหิน นี่อายุสิบสองปี
ค่ะ
นะคว้าแชมป์สามวันทำสกอร์ดีที่สุดคลาส C D ชายหญิงการแข่งขันกอล์ฟเยาวชนนานาชาติฮะ
ค่ะ
มีเยาวชนจากต่างชาติสิบแปดประเทศเข้าแข่ง
อืม
นะเขาคว้าแชมป์มาได้ พระนายเหรียญไกรจากนครศรีธรรมราชอายุสิบสอง นะ คว้าถ้วยใหญ่โออสามวันห้าสิบสี่หลุม เนี่ยฮะอันนี้คือปีที่แล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก่อนจะประสบความสำเร็จอย่างนี้ ฝึกซ้อมฝึกฝนอย่างที่เราให้ดูตอนต้น
ทุกวัน
ทุกวัน
ค่ะ
เลิกเรียนบ่ายสาม บ่ายสามสี่สิบสนามกอล์ฟซ้อมถึงทุ่มสี่สิบ
ทุ่มสี่สิบ ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะนะ
ต้องมีความมุ่งมั่นมากนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำอวยพรของผู้ใหญ่ที่บอกให้ประสบความสำเร็จให้ได้เป็นโน่นเป็นนี่
ค่ะ
เป็นได้แค่กำลังใจแต่น้องหนูหนูต้องเดินไปเอง
ค่ะ
ด้วยการฝึกฝนฝึกซ้อมนะ
แล้วก็ตั้งเป้าหมายไว้
เดี๋ยวดูตอนที่เขาให้สัมภาษณ์นะตอนที่เขาคว้าแชมป์นะฮะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าไม่เคยได้แชมป์ overall มาก่อนครับ ขอบคุณพ่อกับแม่ครับที่คอยสนับสนุน แล้วก็สมาคมโปรครับ แล้วก็สนามกอล์ฟค่ายเทพกษัตรีศรีสุนทรนะครับ ก็
เนี่ยฮะนี่คือตอนที่ประสบความสำเร็จไง
ค่ะ
ก็อันนี้น่ารักมากนะหันมาขอบคุณพ่อแม่ด้วยนะ
อืม
ก่อนจะประสบความสำเร็จได้ต้องทำยังไง
ค่ะ
ต้องหวดไม่รู้กี่ครั้งในสนามซ้อม
อืม ค่ะ
เลิกเรียนไม่ได้ไปไหน
น่าจะพาน้องไปด้วยใช่ไหมคะ น้องตัวเล็กอะนะ
นี่อันนี้คือบรรยากาศการฝึกฝนนะที่น่าจะเป็นตัวอย่างได้นะเพราะว่าพรุ่งนี้วันเด็กด้วย
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเด็กไทยนะ
อ่าเดี๋ยวพักครู่เดียวครับกลับ